อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไล่เรียงรายบุคคลกันดีกว่า
การจัดตัว สิบเอ็ด คนแรกก็ถือว่า ถูกทั้งถูกต้องแล้วก็ถูกใจด้วยนะเอาหลักไออิรฟานดอเลาะเนี่ยขึ้นสุดลงสุดถือว่าโอเคนะแล้วก็เอาตัวรอดไปได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับเล่นก็ไม่ไม่เสียนะฮะถามว่าเด่นขึ้นมาไหมก็ไม่ได้เด่นมากเพียงแต่ว่าเอาตัวรอดในตำแหน่งที่ในการยิงกับศรีลังกาแล้วทำให้ทีมรอดปลอดภัยได้ถือว่าโอเคนะแต่สังเกตว่าเขาสามารถแกะบอลได้ตลอดเพราะเป็นคนฉลาดอยู่แล้วปล่อยบอลให้ได้เปรียบแต่คนที่จะสร้างความได้เปรียบต่อเนื่องนะเป็นเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องมาทำนะครับนะครับ
อืมนะครับแล้วก็สุภโชคพ่อ
พอไม่ลงในสโมสรนี่ตอนแรกผมก็คิดว่าน่ามีไม่น่ามีผลแต่พอมาเล่นพอมีเกมกดดันแบบนี้มีผลเหมือนกันนะ
อืม อืม
รายการวิ่งวิธีการมันหายไปอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ขาดความมั่นใจไม่ใช่ไม่หายนะผมว่าหายนะอย่างเพทริกกูตับสั้นเงี้ยนะครับลูกมาเขาพี่เจส่งให้แล้วสวยเลยไม่ใช่ลูกเกี่ยวกับลูกเดียวนะครับไอเดียวที่ถามคือจังหวะสวยปั๊บเนี่ยเราสามารถพลิก
อืม อืม
turn หน้าได้ไปดีดให้คนอื่นทำไม
อืม
คลองบอลไปปั๊บไปทำชิ่งต่ออย่างเงี้ยมันก็ต้องมาสอนอีกต่อเนื่อง